มาว่ากันที่เกมลีกครับหรือว่าคาราบาวครับนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นฟุตบอลถ้วยเนี่ยมันชื่อถ้วยมันคือลีกครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างคาราบาวครับก็จะเป็นชื่อสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเขาก็จะเปลี่ยนไปตามใครมาสนับสนุนนะครับนี่มีตั้งแต่ยุค
อืม
80 นู่นแล้วนะครับ
ค่ะ
ลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นเจ้าของรายการนี้นะ
อืม
เป็นแชมป์มา 9 สมัยแล้ว
ค่ะ
ติดมาก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีช่วงเวลาที่ได้แชมป์ติดกันแต่ว่าตอนนี้แมนซิตี้ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลเข้ารอบเมื่อคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจัดตัวก็ถือว่าผสมผสานนะ
อืม อืม
มีนักเตะที่ถือว่าเป็นชุด 2 ลงสนามร่วมกับพวกที่เป็นตัวหลัก อย่างดาร์วินนูนเยสก็ลงสนามเป็นตัวจริงแต่ว่าขยับไปเล่นด้านซ้าย
ค่ะ
ครับ
อ่าใช่
เปิดพื้นที่ตรงกลางให้กับโกดี้คักโป
อืม
อืม
จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งคือการเล่นตำแหน่งของโมเมดซาร่านะครับก็
อืม
การเล่นเมื่อคืนนี้ก็ทางฮาวิเอเลียตก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมีนักเตะหลายคนที่เล่นได้ ดีเลยนะเมื่อคืนน่ะ
ใช
อย่างโซโบสไลน์เนี่ยก็เล่นได้ดีนะเมื่อคืนอ่ะหลัง
่ เริ่มกลับมาแล้วเนาะใช่
ใช่โซบอสไลก็ทำประตูได้
ฟอร์ม drop ลงไปหลายแมตช์เลยทีเดียว
รู้สึกเหมือนตั้งแต่เริ่มเกมก็กำลังใจมาเพราะว่าหลายคนพยายามจะส่องยิงหาจังหวะยิงคือบุกแบบเต็มกำลังมากๆเลยอย่างโซบอสไลเองก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะฟอร์มตกลงไปบ้างนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยก็กลับมาดีเลยล่ะ
ใช่ ใช่ คือ
นี่อีกคนนึง
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะเกมมันคล้ายๆกับเกมแดงเดือดก็คือว่าลิเวอร์พูลปูพรมบุกใส่
อืม ค่ะ
อืม
ผู้มาเยือนอย่างหนักเลยเพียงแต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยอุดไม่อยู่
อืม ผมไม่อยู่
นะครับแล้วเวสต์แฮมเมื่อคืนใส่เสื้อขาวกางเกงขาวเหมือนแมนยูเลยเหมือนแมนยู
อ๋อเหมือนกันด้วยอ๋อคือแบบ
ในช่วงวันอาทิตย์เลย นะเออ
เห็นแมนยูไนเต็ดเขาไม่แพ้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็แต่ว่าครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็ได้ประตูลูกเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ว่ายิงนาที 28อะความกดดันมันก็คลายลงไปเยอะ
อืม
นะครับแต่ว่าครึ่งหลังก็มารัวไอ้4ประตูที่เหลือเนี่ยมาครึ่งหลังหมด การยืนของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ 4-3-3 เนี่ยโซโบสไลลงตัวจริงคืออันนี้พี่คาดว่าเขาต้องลงตัวจริงนะ โดยปกติเนี่ยเขาเป็นตัวหลักถูกไหมเกมแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้ลง
ครับ อืม
อาจจะนั่งสำรองก่อนแต่ว่าด้วยฟอร์มช่วงหลังๆอ่ะฟอร์มโซโบสไลมันไม่ดีเลยเพราะนั้น
อืม อืม
ก็คิดว่าเกมนี้ต้องลงตัวจริงต่อเนื่องอ่ะเพื่อเค้นฟอร์มออกมาให้ได้แล้วก็เจนเขาก็ส่งโซโบสไลลงตัวจริงจริงๆนะครับแล้วก็เล่นร่วมกับวัตารุเอนโดแล้วก็แลนกาเฟนแบก
อืม
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ขยับเอาฮาวิเอเลียตขึ้นมายืนหน้าขวาซึ่งอยู่กับลิเวอร์พูลเขาไม่ค่อยเล่นตำแหน่งนี้แต่อยู่กับฟูลแลมเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งนี้นะสำหรับฮาวิเอเลียตนะครับ
อืม อืม ค่ะ
โจนขออภัยเล่นกับไม่ใช่กาเฟนแบกโจนส์นะครับเคอร์ติสโจนแล้วก็วัตารุเอนโดแล้วก็
เออ
โซโบสไล
อืม
อืม
นะทีเนี้ย ฮาวิเอเลียตเนี่ยพอมาลิเวอร์พูลเนี่ยตำแหน่งถนัดของเขาอ่ะ มันไปชนกับซาร่า
อืม
ซึ่ง ก็บอกได้เลยว่าก็คงจะหมดสิทธิ์ไปเล่นตรงนั้น
ก็ต้อง ใช่
ก็ต้องปรับมายืนกองกลางซะบ่อย
ครับ
นะฮะแต่ว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งตรงนั้นเลยแล้วก็ทำผลงานได้ดี
อืม
อืม
เท่าที่ดูนะ เล่นดีทุกคน
อืม
แม้กระทั่งดาร์วินนูนเยสที่ยังไม่มีประตูแล้วก็ได้ใบเหลืองด้วยนะฮะนาที
ค่ะ
90 ก็เล่นได้ดีนะ
อืม
คือแบบมีการประสานงานที่ดีแล้วดูมีปฏิกิริยาในการเล่นด้วยกันน่ะ
ครับแฟนกีฬาบางท่าน
ถือว่าทำได้ดีเลย
คอมเมนต์มาว่าเอนโดยิ่งเล่นยิ่งดีนะก็ผมก็เห็นด้วย
ใช่ไหมอืม
นะครับคือยิ่งเล่นตอนนี้ก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้แล้ว
ใช่
ค่ะอืม
นะฮะ
เกมเมื่อคืนเนี่ยก็มีอย่างโซโบสไลก็มีจังหวะบอลที่แบบ เหมือนจะจังหวะที่เห็นเพิ่มขึ้นมานะคือบอลที่
ค่ะ
จังหวะบอลสัมผัสแรกที่เขาแบบตบบอลย้อนคืนทิศทางเดิมอ่ะทำได้ดีมากนะสวย
อืม
ก็เป็นเกมที่แฟนลิเวอร์พูลถ้าได้ดูอ่ะ ก็คงจะประทับใจ
ประทับใจ
ประทับใจเพราะบุกบุกบุกแล้วก็ทำประตูได้บุกแล้วบุกอีกบุกแล้วบุกอีกนะฮะ
อืม ใช่ คือแบบว่าไม่ท้อเลยแล้วก็สร้างเกมได้แบบสนุกสนานและสร้างสรรค์มากคนดูไม่เบื่ออย่างเงี้ยอืม
ไม่เบื่อเกมนี้ไม่เบื่อแล้วมันก็แล้วชนะด้วยไงลิเวอร์พูลนำ 3-0 เลยนะครับประตูแรกได้จากการยิงสุดสวยเลยของโซโบสไลจริงๆเวสต์แฮมเขาจะโต้กลับนะแล้วเขาจับบอลลั่นไปหน่อย
ใช่ ค่ะ ยิงไกลเลยอ่ะ พลาดไง อืม
แล้วก็บอลก็ลิเวอร์พูลเอากลับมาได้แล้วก็โซโบสไลยิงเข้าไปนาที 28 จบครึ่งแรกเนี่ย 1-0 ครึ่งหลังมันหนีเป็น
ค่ะ
2-0 3-0 นะครับจากเคอร์ติสโจนนาที 56 แล้วก็โคดี้คักโบนาที 71ใช่แล้วจาร์ลเบอร์เวนมายิงตีไข่แตกนาที
ค่ะ 71 อืม
77นะฮะแล้วโมเมดซาร่ามายิงนาที
อืม
82 ซาร่านี่ลงสนามตัวสำรองนะ
ครับ
ค่ะ
ลงแทนโซโบสไลนะครับ
แหมลงมาแป๊บเดียวก็ยังขอสักลูกหนึ่งอะเนาะ
ซาร่าก็ต้องมีนะแล้วก็เคอร์ติสโจนก็มาโซโล่ลากเดี่ยวเข้าไปนะครับลุยเข้าไปยิง
เออ อืม ค่ะ
เมื่อคืนนี้เป็น man of the match ได้เลยโจนส์
ใช่ใช่อืม
นะเพราะเล่นเต็มเวลา 90 นาทียิง 2 ประตู
อืม
ก็เจอร์เก้นคล็อปว่าไง
เขาบอกว่า ยิ้มเลยนะมีความสุขแล้วก็บอกว่าวันนี้เรามีครบหมดเลยทั้งฟอร์มการเล่นผลการแข่งขันที่ออกมาดีแล้วก็ผลงานที่ยอดเยี่ยมส่วนบุคคลก็คือบอกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆของเราตั้งแต่ต้นจนจบ
วันนี้เรา
บอลจังหวะ2ของเราเยี่ยมมากๆแล้วทุกคนก็สนุกสนานกับการเล่นในวันนี้เพราะว่าพวกเขาก็ทำงานหนักแต่ก็สนุกไปด้วยมันเยี่ยมจริงๆที่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะก็เปิดใจหลังเกมให้ผู้สื่อข่าวฟังอืม
ใช่ส่วนเคอร์ติสโจนส์นะครับโจนส์เนี่ยเชื่อว่าเมื่อคืนนี้ใครแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อาจจะแบบมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยชอบเขาอ่ะ
เออ
ก็น่าจะมองเขาดีขึ้นโจนส์เนี่ยเขา
ค่ะ
เป็นนักเตะที่เก่งนะ
ครับ
อืม
คล็อปก็พูดถึงโจนส์ในมุมที่ดีตลอดเลยประมาณว่า คุณไม่เห็นเขาในตอนฝึกซ้อมเหมือนผมนะ
อืม
อืม
ผมเห็นเขาอยู่ตลอดเนี่ยมันรู้ว่าเด็กคนนี้มัน
ขยันมีของอืม
มีของอ่ะมีของนะครับ เพียงแต่ว่า ก็อาจจะต้องขัดเกลาไปหน่อยนะฮะขัดเกลาเขายังไม่
อืม
อาจจะยังมีความดิบๆอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนอยู่เป็นระยะนะครับเกมเมื่อคืนเขาก็เล่นได้เยี่ยมแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าผมแค่อยากจะลงสนามเลยรายการไหนก็ได้รายการใหญ่รายการเล็กเนี่ย
อืม คือพร้อมลงทุกรายการ
ขอให้ส่งผมลงเถอะผมอยากลงเล่นนะครับแล้วก็
อืม
ผมอยากจะมีส่วนร่วมกับทีมอยากจะช่วยทีมอยากจะทำประตู ให้ได้นะแล้วก็การที่มีผลงานทำได้2ประตูเนี่ย ผมก็มีความสุขจริงๆเลยนะครับเกมเมื่อคืนแล้วก็ในทีมเนี่ยมันเต็มไปด้วยพลังงานเลยนะจริงๆความรู้สึกเมื่อคืนมันเป็นแบบนี้จริง
อืม เห็นได้ชัดเจนเลยว่าทุกคนดูแบบว่าหูยฟอร์มแรงอ่ะแล้วก็
ๆอืม
คือ
สนุกที่ได้เล่นอ่ะ
อืม
เหมือนมี passion นะครับเพราะว่า
ใช
ใช่
ไม่ชนะใครมา 2เกมนะ
่
ใช่
ตั้งแต่
อืม
ใช่
ยูโรป้าลีกแล้วนะครับคือยูโรป้าลีกก็แน่นอนว่าไม่ชนะมันไม่แปลกหรอก
อ่า
ใช
เพราะ
เพราะว่าเข้า
่
ว่า
รอบไปแล้วอะไรอย่างงี้
พักผู้เล่นเยอะนะฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่าแมตช์ที่เสียฟอร์มนิดๆเนี่ยมันคือแมตช์ที่เอาชนะแมนยูในแอนฟิลด์ไม่ได้
น่า เออ
แดงเดือดไง
ใช่ก็เหมือนแบบอัดอั้น
ใช
อันนะฮะแล้วมาลงกับเวสต์แฮม
่
ก็ลงเวสต์แฮม
อืม
เออ
จริงๆลงเวสต์แฮมเนี่ยลงเขาแค่2ลูกก็พอแค่พอเข้ารอบแล้วเก็บกระสุนไว้หน่อยแล้วเจออาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้มัน
เลยโดนไปเลย อืม
อย่าเพิ่งมารัวหมดเกมนี้นี่เสียวเนี่ยพูดจริงเนี่ย
เออ ครับ
นะ
อืมก็ต้องแบบขอโทษจริงๆบางทีมันก็อั้นไม่อยู่อ่ะมันไปเอง
<laughs> ลงไปเองไปตามจังหวะเกม แต่คือลิเวอร์พูลเนี่ยได้ลูกที่2ก็บุกต่อได้ลูกที่3ก็บุกต่ออ่ะ
ใช
ใช่
ได้ลูกที่4มันยังบุกต่อเลย
่ บุกตลอดเกมเลยอ่ะเล่นกันแบบว่า
นะ
passion สูงมากอืม
ครับ คือจริงๆหลายคนเนี่ยที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยฮะอยากจะให้แบบเพลาลงหน่อย
ก็
ค่ะ
แบบ
นะเพราะว่ามีเกมหนักรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะ
เก็บ
ใช
เจออาร์เซนอ่ลเนี่ยก็ถือว่าไม่ง่าย
เออแย่งจ่าฝูงกันอ่ะ
ก็นี่ไงเพลาไงคล็อปเปลี่ยนตัวเนี่ยเอาเทรนต์ลงมาเอาโกนาเต้เอาซาร่าลงมาเพลา
ใช่
อืม
เวสต์แฮมบอกเฮ้ย
นี่เบาๆแล้วนะ
นี่เพลาเหรอเนี่ย
เออ
เปลี่ยนลงมาดีอาร์ตเองลงมาที78อะไรคิด
เออ
คือเหมือนเราลงมาเคาะ
ดูดิ
อืม
สนิมนะเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง
ใช่ใช่ใช่คือลงมาเพื่อให้มันมีสร้างความต่อเนื่อง
นะ
ค่
ครับ
นะคืออันนี้เป็นเรื่องของแท็กติกในการลงสนาม
ะ อืม
ตัวสำรอง5คนเนี่ยเป็นตัวหลัก4เลยอ่ะอีกคนนึงก็จะเป็นเจ้าคอนเนอร์แบดลีย์
เออ
ค่ะ
ดาวรุ่งนะ โจนส์ยังพูดต่อก็บอกว่าโมเมดซาร่าเกมนี้ไม่ได้ลงตัวจริงแต่ลงตัวสำรองแล้วยิงได้อีกนะก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขาเทรนต์ลงสำรองแล้วทำแอสซิสต์
อืม อืม
เนี่ยก็คุณภาพของทีมมันก็ ชัดเจนแล้วก็ทำให้ฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
โจนส์ยิง2จ่าย3นะในการลงสนาม16เกมทุกรายการฤดูกาลนี้
อืม
ทีนี้ จับสลากประกบคู่นะครับเมื่อคืนวันอังคารเนี่ยมี3ทีมเข้าไปแล้ว
อ่า ค่ะ
เชลซีฟูแล่ม
อืม
แล้วก็มิดเดิล
มิดเดิ
มิดเดิล
สโบร
ลสโบร
สเบลอ
อืม
ครับ
ลุ้นจับสลากเนี่ยผมก็แหมไม่อยากเจอเชลซีอ่ะพูดตรง
อืมแหมจะมาตัดกันก่อน
ครับก็เจอฟูลแลมไป
ๆก็ได้
ตอนนี้ไม่ได้นะ
แล้วก็อยากเจอโบโลด้วย ปรากฏว่าไปเจอฟูแล่ม
ครับ
ก็โอเคได้ฟูแล่มก็ดี เกมอีกคู่หนึ่งก็เป็นมิดเดิลสเบอร์เจอเชลซี
ครับรอบรองชนะเลิศในเตะ2แมตช์นะฮะเย้าเยือน
อืม
เตะ 2แมตช์
นะ มิดเดิลสโบรเนี่ยคุมทีมโดยไมเคิลคาริกนะครับ
ใช่
อืม
นะผลงานดีนะไมเคิลคาริกเนี่ยก็น่าจับตาดู
ใช่ใช่
นะฮะว่า ถ้าเทนฮากโดนปลดจริงเนี่ยนะฮะกุนซือแมนยูคนใหม่จะเป็นเขาหรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ก็เกม2นัดเหย้าเยือนเนี่ยนะครับเกมแรกจะมีขึ้นในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนะแล้วก็เกมที่2เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่3จำง่ายๆ8กับ 22ลิเวอร์พูลจะเตะในบ้านก่อนนะครับที่แอนฟิลด์แล้วก็นัดที่2ไปเยือนที่คราเวนคอตเทจ
อืม อืม ค่ะ อืม
กลับกันเชลซีจะเตะในบ้านไปเยือนก่อนที่ริเวอร์ไซด์นะครับแล้วก็มาเล่นในบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดที่
ครับ
อืม
2 ก็
อืม มันทำให้ผม
จับสลากออกมาอย่างนี้เห็นคู่ชิงยัง
ครับ
เห็นไหมล่ะ
ก็เห็น ก็เห็นลางๆแล้วล่ะนะฮะมันทำให้ผมนึกถึงเมื่อ2ฤดูกาลก่อนอะ
เห็นลางๆอ่า
ที่ลิเวอร์พูลชิงกับเชลซีนะฟุตบอลถ้วย2รายการ
ใช่ใช่ชิงทั้งถ้วย
เออ
FA คัพแล้วก็ถ้วยนี้
ก็พอมันพอจะมองเห็นอยู่แล้วไง
ใช่นะแล้ว
มัน
แล้วผลการแข่งขันมันเหมือนกันเด้ทั้ง2รายการเลยคือในเกมยิงกันไม่ได้
อืม
สุดท้ายลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ชนะจุดโทษ
120นาทียิงไม่ได้ ใช่
อืม
แต่ว่า ก่อนจะไปถึงนัดชิงมันก็ต้องผ่านรอบรองกันแหละแต่ว่า
อืม
ใช่
ถ้า ในเรียกว่าผู้สันทัดกรณีหรือว่านักวิจารณ์เนี่ยก็มองว่าโอกาสลิเวอร์พูล กับโอกาสของเชลซีมากกว่าคู่ต่อสู้ใช่ไหมแล้วบอล2นัดด้วยก็คือ
อืม
มันมีโอกาสที่จะแก้ตัวได้สำหรับทีมที่ใหญ่กว่า
อืม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่บอกเลยว่าเจอฟูลแลมไม่ง่ายนะลิเวอร์พูลนะไม่ง่ายตกรอบได้เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป
อืม อืม
นะครับ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา